ลูกพี่ครับ ถ้าผมจะเปิดเพลงครับผมจะใช้บลูทูธหรือแบบสายดีครับ ลูกพี่แนะนำหน่อยครับ
เปิดเพลง ชอบแบบไหนกระท่อม
เห็นเขาบอกว่าแบบสายจะดีกว่าครับแต่ไม่รู้มันดีกว่ายังไงครับ
ใช้สายมันก็มีหลายอย่างกระท่อมไม่ว่าจะเป็นทางด้านเสียงที่ไม่ได้ผ่านอะไรมากมายใช่ไหมล่ะ ถ้าสายจากโทรศัพท์มาเข้าเครื่องผ่าน mix เลยแต่ถ้าระบบบลูทูธข้อเสียมันคือกว่าสัญญาณจะมาถึงตัวเนี้ย ก่อนตัวเนี้ยจะส่งสัญญาณมาถึงตัวเนี้ยมันหลายขั้นตอน ทำให้เสียงมันบางได้แล้วก็เสียงไม่ดีได้ในจุดเนี่ยแต่บลูทูธความสำคัญมันความสบายก็คือ
อ๋อ
เรานั่งอยู่ไหนเปลี่ยนเพลงก็ได้
ครับ
คือง่ายถ้าไม่ซีเรียสอ่ะเปิดบลูทูธไปเลยถ้าเราไม่ซีเรียส
ครับ
เพราะว่ามันสบายต่อการทำงานนั่งกินอะไรอยู่กินเหล้าอยู่เปลี่ยนเพลง ร้องเพลงได้หมดโดยไม่ต้องใช้สายเนี่ยถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้ตรงนั้นได้
ครับ
แต่ถ้าใครซีเรียสซีเรียสมากๆก็ต้องเป็นระบบสายระบบสายก็มีหลายยี่ห้อหลายแบบที่ให้ดู
เอาทำไมครับถึงทำมาหลายแบบนะครับ
ก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนไง
ครับ
อย่างพวกเนี่ยอันนี้เอาง่ายนี่เขาเรียกว่าแจ็ค RCA RCA นี่เขาเรียกว่าแจ็ค 3.5 3.5 เข้าโทรศัพท์
ครับ
RCA ก็เข้าพวก รุ่นเก่าๆอ่ะเครื่องเสียงเก่าๆเช่น
อืม
หน้าลายแต่ก่อนเนี่ยเป็น RCA ส่วนใหญ่เนี่ยตัวนี้ส่วนใหญ่เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยแจ็คตัวนี้ถือว่าเด่นมาก
ครับ
แล้วก็ปัญหาคือขาดบ่อย ขาดบ่อยแจ็คเนี่ย
เวลาดึงออกผมหัวตรงนี้ชอบ
ใช่ใช่เนี่ยนี่แหละมันขาดบ่อยเขาก็เลยพัฒนามาแบบใหม่มาเป็นแก๊กอย่างนี้นี่แก๊กอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมเหมือนกันนั่นก็ต้องปลายสายก็เหมือนกันเนี่ยปลายสายก็เหมือนกันเห็นไหมเนี่ย
ครับ
นี่
อืม
อันนี้ก็อยู่กับพวก mix เนี่ยอย่างเช่นพวกนี้ก็สามารถเสียบได้เหมือนกันสำหรับปลายสายแล้วก็อีกแบบหนึ่งพัฒนามาอีก นี่ ฝั่งนี้เหมือนกันนี่แต่ฝั่งนี้ก็ เป็นอย่างนี้เนี่ยเพื่อโทรศัพท์สมัยเนี้ย แบบอย่างนี้แทบไม่มีนะกระท่อม
ครับ
แบบนี้มาหมดแล้วตอนเนี้ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ดีกว่าอย่างนี้ท่อมเพราะว่ามันแน่น เท่านี้ดีกว่าแต่ตัวเนี้ยข้อเสียคือถ้าเสียบไม่แน่นมันก็มีเสียงออกแต่เราก็คิดว่าเสียงมาแล้ว
อ๋อ ครับ
แล้วก็เร่งพอมาขยับแก๊กจืดครั้งเดียวแค่นั้นแหละพังดอกขาด
ครับ
แต่อย่างเงี้ยดี ไม่มาคือไม่มาเลยเนี่ยไม่มาก็คือไม่มาเลยเปิดเสียงโทรศัพท์เฉยเลยเนี่ยข้อดีของตัวเนี้ยเนี่ยอย่างนี้เราก็มีทั้งสองรุ่นเนี่ยน่าจะเป็น
ครับ
Type C กับ Lightning เนี่ย
ครับ
คนผลิตก็ถือว่า เก่งมากไวมากสำหรับเนี่ย ทีนี้สายแก๊กโทรศัพท์ก็จะประมาณนี้ทีนี้สายขาเข้า mix แล้วก็ท่อมมันก็มี3แบบเลยมี3แบบที่ว่าเนี่ยแบบ1แบบ2นี่แบบ3เนี่ยมันก็มีหลายแบบเนี่ยสายเข้า mix เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
1 2 3นี่ก็คนละเสียงนะกระท่อมคนละเสียงกันเลย
ต่างกันเลยครับ
ต่างกันอย่างนี้กับอันเนี้ยเสียงเดียวกันอยู่เนี่ยเสียงเดียวกันอยู่เพราะว่าเป็นแก๊ก mono เหมือนกัน
ครับ
เสียงเดียวกันคือ gain มาน้อยคือ gain มาน้อยเราต้องได้เร่ง gain ตัวนี้เพิ่มเนี่ย gain ตัวนี้เพิ่มเยอะเนี่ยใน mix ขึ้นเยอะ
ครับ
เพื่อให้ gain มันมาตัวนี้ทั้งนี้ก็อยู่กับโทรศัพท์แล้วด้วยแต่โทรศัพท์พี่แนะนำให้เร่งจำเลย จะได้เสียงที่ชัดจากโทรศัพท์มาทีนี้มืออาชีพที่เขาใช้กันก็จะเป็นแก๊ก
ครับ
XLR ทั้งหมดเพราะว่าตัวเนี้ยได้สัญญาณที่เสถียรมากมีคุณภาพมาก
ครับ
เขาเรียกใช้ XLR หรือว่า XLR เนาะเขาเรียกใช้แก๊ก XLR ทั้งหมดสำหรับที่ ใหญ่ๆกันที่เขาใช้กันเพราะว่าตัวเนี้ยสัญญาณมาครบบทบวกลบมาเต็ม
อืม ครับ
มาแรงหมดแต่ใน mix เราก็ต้องมี ทางด้านเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าปุ่ม pad เนี่ยใน mix เนี่ยปุ่มลบปุ่ม pad เพราะถ้าเราบางทีเราลด gain ตรงนี้ลงอ่ะ ไฟมันยังแดงขึ้นแดง peak อยู่ทำให้เสียงมันแตกออกลำโพงได้
ครับ อืม
เขาเลยมีปุ่ม pad หรือถ้าไม่เกี่ยวดิจิตอลเนี่ย gain นี้มันสำคัญ gain นี้มันสามารถลดได้
ครับ
ใน mix ดิจิตอลของเราหรือใครอยากใช้แจ็คนี้แต่มีปุ่มอย่างก็ ปุ่ม pad ก็สามารถลดเสียงในโทรศัพท์ลงได้
ครับ
แต่ตัวนี้เสียงดีกว่าชัดกว่าคมชัดกว่าแก๊กเนี่ยก็มีหลายรุ่นอยู่กับพี่มีทั้งโอ้ ธรรมดารุ่นแพงมีหลายรุ่นเนี่ยอย่างสายทยานเนี่ยกองเนี่ยกระท่อม บอกเลยว่าคนละเสียง ถึงแม้จะเป็นสายสัญญาณเหมือนกันแต่คนละเสียงนะกระท่อมแยกเสียงได้เลยเนี่ยอันนี้ค่ายเดียวกันเสียงเดียวกันอันนี้คนละค่ายอาจจะเป็นอีกเสียงเนี่ยสำคัญมาก
อืม ครับ
สายสัญญาณเปิดเพลงเนี่ยทำไมด้วยความสำคัญในสายเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างกระท่อมไม่ว่าจะเป็นทางด้านเนี่ยงานเห็นไหมเนี่ยอันนี้สีเงินอันนี้สีทองเห็นไหม
ครับ
เนี่ย คือแล้วแต่ก็ชอบถ้าฟังนี้ที่พี่ลองเนี่ย คือความจืดของแหลมมันจะดีเนี่ยสีเงินเนี่ยแต่สีทองแดงเนี่ยความอ้วนของกลางความหนาของเบสจะดีเห็นไหมสายเขามีหลายแบบ
อืม ครับ
สายสัญญาณมีสายเงินมีสายทองแดงมีเงินผสมทองแดง โอ้โหหลายอย่างจริงๆสายสัญญาณแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนเลือกใช้ แต่ยิ่งสายแพงๆก็ยิ่งดี
ครับ
สายแพงๆเนี่ยสายสัญญาณอย่างเงี้ย เมตรละเป็นหมื่นก็มีนะกระท่อมเมตรละเป็นแสนก็มีเนี่ย
วัสดุเขาเอาของดีมาครับ
ไม่ใช่โอ้โหเครื่องเสียง Hi-M คนรวยเขาเล่นกันกระท่อม 30-40 ล้านกระท่อมลงไปดูคลิปนะพี่ยังทึ่งเลยสายตู้เส้นเดียวเป็นล้านน่ะโอ้โหนั่นแหละคือองค์ประกอบถ้าใครจะฟังเพลง Hi-M แบบนั่งฟังแบบ ชิลๆเงียบในห้องนะถ้าเรามีห้องฟังเพลงเงียบๆเนี่ยกระท่อมเราจะรู้เลยว่า
ครับ
อะไรดีไม่ดีแบบนั่งเงียบๆอ่ะมันจะฟ้องทุกอย่าง
ครับ
ฟ้องว่าสายนี้มันกี่นะสายนี้เบสไม่ได้นะแหลมไม่ได้นะมันจะฟ้องทุกอย่างถ้าเรามีห้องที่เงียบนั่งฟังแต่วิเคราะห์พี่ก็ไปนั่งฟังวิเคราะห์ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
อืม
พอไปนั่งฟังวิเคราะห์โอ้โหมันต่างกันเยอะความละเอียดเสียงก็หนีกันเยอะเดี๋ยวประมาณนั้นกระท่อมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะกระท่อมสำหรับ
ครับครับ
การใช้สายกับบลูทูธคือบลูทูธเนี่ย ผ่านมาได้ บาง mix อาจจะดีเห็นไหมตัวนี้ mix ก็ดีสามารถเห็นไหมเปลี่ยนปรับเบสปรับกลางกับแหลมได้แต่ไม่บางรุ่นไม่มีปรับได้แค่
ครับ
EQ อย่างเดียว
อืม
แต่ถ้าเสียบสายเห็นไหมเข้ารูนี้เราสามารถปรับเบสปรับกลางปรับแบบมาเลยของช่องมันได้เลย
ครับ
เดี๋ยวจะประมาณนี้แต่แนะนำครับ แฟลตดีที่สุดห้ามปรับ แนะนำตลอดใน EQ ลดเสียงที่เกินลง ไม่ใช่ว่าเร่งเสียงที่ชอบขึ้นเสียงที่เราที่เสียงในที่เราที่ไม่ชอบอะลดลงลดลงเลย
อืม
นี่แหละข้อดีลำโพงไม่ขาดทนทานใช้งานนานแน่นอน